60 วันเปลี่ยนหุ่นเป็นคุณคนใหม่ตอนที่ 17 ฝากแชร์และแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยนะครับเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่จะทำให้ทุกๆคนนะครับมีพลังในการที่เราจะลดหุ่นต่อนั่นคือสะกิดพลังวันละนิดครับบางทีครับหลายคนนะครับลดไปลดไปลดไปไม่เคยสะกิดพลังเลยครับรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมมันลดช้าอย่างนี้เนาะโอ๊ยทำไมนะคนอื่นเขาลดได้เร็วอย่างนี้แต่บางทีครับวันนี้ให้คุณมองที่ตัวคุณเองครับว่าเฮ้ยเราเอวลดลงเซนนึงแล้วนี่หว่าเฮ้ยเราควบคุมตัวเองเราสามารถกินของหวานได้ลดลงแล้วนี่หว่าเฮ้ยเรางดของทอดแล้วนี่หว่าคือมองเห็นอะไรที่มันเป็นดีๆกับตัวเราในการลดหุ่นสะกิดพลังไปเลยครับยอดเยี่ยมจังเลยอ่ะเฮ้ยเห็นไหมเก้เก่งมากเลยอ่ะเอวลดลงไปแล้ว1 เซนเฮ้ยเห็นไหมเราสามารถแบบเปลี่ยนหุ่นลดลงไปได้อีกแล้วเนี่ยครับคุณสะกิดพลังบ่อยๆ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 พลังคุณจะบึ้มบึ้มบึ้มเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วดังนั้นลองไปสะกิดพลังคุณดูนะครับรับรองครับคุณจะมีพลังในการลดหุ่นเหลือเฟือเลย